อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ เราได้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะสงบจิตสงบใจ ร่วมกันฟังคำป่าวประกาศของพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในวันแต่วันในเวลาเช้าของทุกๆวัน อธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกัน ขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะมาอยู่ในกับลูกๆทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า สำหรับเวลานี้ลูกทุกคนพร้อมแล้ว ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ในเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อเจ็ดคนที่วางใจในพระยาเวห์ย่อมได้รับพระพรคือผู้ที่มีความวางใจของเขาอยู่ในพระยาเวห์โรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดเรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ สดุดีบทที่สี่สิบข้อสองพระองค์ได้ทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากหลุมมรณา ขออภัยนะคะ พระองค์ได้ทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากหลุมมรณะ ออกมาจากเลนตม แล้ววางเท้าของข้าพเจ้าลงบนศิลา ทำให้ย่างเท้าของข้าพเจ้ามั่นคง หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อเก้า แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากร เป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ ให้เรามาฟังในคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ คำป่าวประกาศในพระคริสต์ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับ ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นมิตรสหายของพระคริสต์ ข้าพเจ้าได้ถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อ ข้าพเจ้าได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า และเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในจิตวิญญาณ ข้าพเจ้าถูกซื้อเอาไว้ด้วยราคาสูง ข้าพเจ้าเป็นของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ ข้าพเจ้าเป็นธรรมิกชน ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าสามารถเข้าถึง พระเจ้าได้ โดยตรงผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าได้รับการอภัยและได้รับการปลดปล่อย จากความบาปของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคนที่ดีพร้อมในพระคริสต์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงนับว่าลูกทุกคนเป็นบุตรของพระองค์ เป็นมิตรสหายของพระคริสต์ และเป็น ที่ ชอบธรรมที่พระองค์ได้ทรงเลือกสรรเอาไว้ พระองค์ทรงซื้อเรามา ด้วยในราคาแพงถึงกับ ยอมเสียชีวิตต่างๆ พระองค์ทรงรักลูกทุกคน ลูกทุกคนเป็นของพระเจ้า และเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ เป็นธรรมิกชน และเป็นผู้ยอมรับว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ลูกทุกคนเข้าใจถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงให้พวกเราทุกคนทาง ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับการอภัยและได้รับการปลดปล่อยบาป ของเราทุกคนในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงรักลูกทุกคนห่วงใยลูกทุกคนคอยตักเตือนสั่งสอนอยู่เสมอ และที่จะไม่ยอมให้ใครมาทำลายลูกๆของพระองค์ พระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคนตลอดเวลา ขอให้พวกเรารู้ว่าร่างกายของเรา ไม่ใช่เป็นของเรา แต่เป็นเป็นพระวิหารของพระเจ้า เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนที่จะไม่คิดทำลายร่างกายและคิดในการที่จะ เอาร่างกายนั้นไป ทำในสิ่งที่ไม่ดีขอให้พวกเราทุกคนที่จะเชื่อและเห็นความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาเลี้ยงดูลูกทุกคนให้มีความสุขมาจนถึงวันนี้พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกๆทุกคนที่บางครั้งลูกทุกคนได้หลังเออขอไปได้หลงทำผิดต่อพระองค์โดยที่ไม่รู้ตัวขอพระองค์นั้นได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกๆทุกคนด้วยและลูกทุกคนจะขอสารภาพความบาปต่อพระองค์และจะไม่ทำอีกแล้วขอให้พระองค์นั้นได้ยกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนอวยพระพรให้ลูกทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานการเงินปัญหาต่างๆที่ลูกทุกคนมีอยู่จงหมดไปพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ